ภพภูมิหน้า สองร้อยสี่สิบแปด ผลการผลจากการวางจิตเมื่อให้ทาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทานเช่นนั้นนั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทานเช่นนั้นนั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยมุ่งการสะสม บุญ ให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั่นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสะสมบุญ ให้ทานโดยไม่คิดว่า เราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี เขาจึงให้ทาน คือข้าว น้ำ เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เขาสิ้นฤทธิ์ สิ้นกรรม สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยความ ไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย เคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่ายามา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มี ความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากิน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทาน จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหา ไม่สมควร เขาจึงให้ทาน คือข้าว น้ำ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิต เขาสิ้นกรรม สิ้นยศ สิ้นฤทธิ์ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผู้หุงหากินไม่ได้ ไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราจะเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อน คือ คือฤาษีอัฏกะ อัฏฐกะฤาษี วายมกฤาษี วามเทวฤาษี เวสลามิตรฤาษี ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดี เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราจะเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐฤาษี ภคุฤาษีแต่ให้ทานด้วยคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส เขาให้ทานคือข้าวน้ำ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตดี เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจและโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เขาให้ทานคือข้าวน้ำ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร นี้แลเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ทานเช่นนั้นที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้ว มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก และเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่นนั้นที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก